ยังไม่เข้ามาอีกวะ โอเคงั้นผมไปก่อนเลยนะ ถ้าถามว่าผมรอใครผมรอพี่คนนั้นครับ ผมก็คิดว่าพี่เขาก็ กำลังออนไลน์เล่น Roblox อยู่ พอเห็นว่าไม่เข้ามาสักทีผมก็เลยไปแหละ ใช่นั่นอะ ไม่ใช่มั้ง ผมไม่มีเพื่อนเล่นอ่ะไอพี่แม่งก็ยังไม่ออนไลน์มันยังไม่ตื่นนอนเลยน่ะ หกห้าเพราะมันนี่มันตี 5:59ไอที่มันยังมาตื่นนอนเลย ผมก็ไม่มีใครเล่นด้วย ว้า เย้ ถ้าพี่คนนั้นถ้าพี่ อะไรวะ ถ้าพี่ R1 ถ้าพี่ R1 มาเห็นผม มาเห็นคลิปนี้ กดเข้า Roblox มาเลยนะครับ เพราะว่าผมยังออนไลน์อยู่รอไปสักพักนะครับผมกำลังเลือก map Brookhaven อยู่ ตอนนี้ map Brookhaven ผมแบบหายากขึ้นเรื่อยๆเลย ถ้าพี่คนนั้นเห็นคลิปนี้ผมกำลังออนไลน์อยู่ เดี๋ยวแต่ว่าถ้า <coughs> พี่คนนั้นเห็นคลิปนี้ผมยังออนไลน์อยู่แต่ว่าเห็นคลิปนี้พรุ่งนี้ผมไม่ออนไลน์นะ ออนไลน์คือตอนบ่าย เอ้ย ออนไลน์คือตอนไหนวะ น่าจะพวกตอนบ่ายหรือตอนเย็นน่ะ ถ้าพี่คนนั้นเห็นคลิป ผมตอนพรุ่งนี้ หรือถ้าตอนนี้ก็เข้ามาได้เลยนะครับเพราะว่าผมยังว่างอยู่ ผมยัง อยู่ใน Roblox ด้วยนะพี่คนนั้น ห้ามใช้นะห้ามขี้โกงนะผมไม่ขี้โกง ผมไม่ใช้ jetpack ผมเอาจริง ผมเอาจริงผมเอาของแท้ เฮ้ยทำไมหน้าจอมันหันไปงั้นวะ ผมไม่ต้องห่วงว่าพี่เขาจะมาทันผมไหมเพราะผมก็ ดูจากไลน์ครับว่า เอ้ย ใครเข้ามาบ้างมันจะขึ้นให้ดูใช่ไหมล่ะ ใช่ไหม ทุกคนบอกว่า อะไรครับเนี่ย อ้า ตายได้ไงอ่ะ อ๋อเลยเส้นสีขาวเหรอ โอ้ยตายเลย ใช่ไหม ใช่พี่เขาไหมดูดิ ใช่พี่เขาไหมเอ้า ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ พี่เขายังไม่ออนไลน์เลย <coughs> ไอ้คลิปนั้นพี่เขาบอกว่า น้องเขา ผมอะยังไม่เข้าแมปอะไรเลย ผมกำลังหา Brookhaven นะครับ หาโคตรยากเลยผมก็เล่น ช่วงนี้ผมก็ไม่ค่อยเล่น map Brookhaven ด้วย แล้วผมเล่น map ต่างๆนานามันเยอะแยะ ก็เลยหาได้ยากนะครับ แต่ตอนนั้นพี่ก็เล่นอะไรนะ ตอนนั้นพี่ก็ออนไลน์ เลิกออนไลน์ไปแล้วหรือไม่เล่นหรือว่า ตอนนั้นพี่ก็เลิกออนไลน์ไปแล้ว ตอนนั้นเป็นช่วงเวลาที่ผมหา Brookhaven เจอพอดี ผมเลยเข้าไปหาพี่ พี่ก็ไม่ออนไลน์ ผมก็เลย ตัดสินใจปุ๊บไป ผมเลยตัดสินใจ เข้าเล่นไปกับเบนเทน ก็จะเล่นแบบ เรื่องโรงเรียนอะแต่ว่าไม่ได้ถ่ายให้ทุกคนดูนะ ด้วยเมื่อกี้ตกใจกระดุ้งเฮ้ยอะไรเชี่ยแล้วนะ What the fuck? What the fuck? ก็ตกตรงไหนครับน้อง ก็ตกตรงไหนครับ ทุกคนเห็นไหมผมตกตรงไหนอ่ะ ผมตกตรงไหน น่าจะตกตรงนี้ผมหยุดเล่นแล้วก็ไปเนี่ย เฮ้ยอย่าเบียดอย่าเบียด กูจะโชว์เทพสักหน่อยโอ้โหย เฮ้ย เอาเป็นคนตายแต่คนแต่ผม แล้วมันล่องหนด้วยเหรอครับ มันล่องหนด้วยเหรอทุกคนดู สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย ก็เริ่มสับสนว่าใช่พี่เขาไหมก็น่าจะไม่ใช่นะครับ เดี๋ยวดูไปดิ